เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ
กลับมาเจอกับพวกเราอีกครั้งใน
กลับมาเจอพี่อุ่น
KHAO Yai
ยังพูดทำไมเนี่ยกลับมาเจอพี่อุ่นใน KHAO Yai
เย่ ตอนนี้เราถึงบ้านพักแล้วนะคะ
ที่ไหนบอกด้วย
ที่ <laughs> KHAO Yai เราถึงบ้านที่ KHAO Yai แล้วดูบ้านเย้ มีสระว่ายน้ำตรงนี้ด้วยนะคะ ว้าวบ้านใหญ่อันนี้เราจองเป็นบ้านแบบ5ห้องนอนมานะไปเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในบ้านนะคะ เอาล่ะเปิดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับห้องรับแขกที่ใหญ่โตมากดูนี่แขกผู้มีเกียรติของเรา นี่แขกผู้มีเกียรติของเรา
เขาเองแล้วก็นี่
เดี๋ยวเราจะ มีเจลินด้ว
เชอลิงค่ะ
ย
เชอลิ
เจลินด้วย
ง นู่น
เจอแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้วเนี่ยแขกผู้มีเกียรติเจอกันแล้วโอ้โหเราตื่นเต้นมากเพราะว่าบ้านหลังใหญ่มากนะคะป๊อปปี้เราจองมาในราคาเท่าไหร่นะคะ
ก่อน เจอกันแล้วเหรอ หมื่นต้น
อันนี้เป็นเพียงห้องรับแขกเดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอน
ประมาณ 12,000 13,000
ห้องนอนก็ดีมากเวอร์นะจ๊ะทุกคนดูวิว ห้องนอนจะเป็น2ห้องนอนตรงนี้ติดกันเลย เมื่อหมอมีกำลังให้ดูห้องอ่ะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาในห้องแล้วอันนี้ก็คือเราจะจองห้องนี้เลยนะคะ
นี่
เราจะจองห้องนี้เลย
เรารีบเข้ามาก่อนคนอื่นเพราะว่ามาจองห้องก่อน
ใช่เรามาจองห้องก่อนดูดิห้องเราดีไหม เดี๋ยวเราจะ กลับเข้าไปแล้วก็ดูห้องน้ำ อู้ ห้องน้ำเราก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะแล้วก็อีกห้องหนึ่งเราว่าเราจะเอาไว้ให้ป้าหญิงเนาะเพราะว่าบ้านป้าหญิงคนเยอะมากนะคะ บ้านป้าหญิงเข้ามาก็ห้องน้ำก็มีอ่างอาบน้ำเหมือนกันแล้วก็โอ้สองเตียงใหญ่ แล้วก็มีฟูกเสริมให้ด้วยนะคะ ว้า
แล้วครัว
ว ฮะ
โต๊ะนั่ง
ใช่โต๊ะนั่งดีมากคือเหมาะกับครอบครัวเรามากเพราะเรามากันทั้งหมดประมาณ16คน
กับปาร์ตี้
ดูครัว โอ้โหสุดค่ะสุดเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้ก็สำหรับน้องเจก็ได้หรือบ้านชยันก็ได้เนาะนี่ดูสิ ว้าว อลังการ แต่บ้านดีค่ะบ้านสวยเลย
สภาพดีด้วยนะสภาพใหม่นะ
บ้านสวยมาก แล้วสภาพยังดีใช่อุปกรณ์ทุกอย่างยังดูใหม่อยู่เลยเนาะไม่เก่าไม่เก่า
ข้างในใช่ ไม่เก่าไม่เก่า แต่มีตรงนึงนี่ เหมือนปีเขาจอดรถข้างหลังดูสิมันมีห้องด้วยนะข้างหลังอ่ะ
เชอรินก็คือตื่นเต้นกับบ้านมาก
นี่
อ๋อนี่มีหลังบ้าน
เอ๊ะมีห้องข้างหลังมีห้องอะไรอ่ะอ๋อห้องเก็บของเขา
อ๋อ ห้องเก็บของเขา
จำห้องอะไร
แล้วก็เดินขึ้นบนดาดฟ้าได้เนี่ย
ใช่บนดาดฟ้ามีอะไรอ่ะนี่ไงที่จอดรถข้างหลังกว้าง
อ๋อ นี่จอดรถข้างหลังได้กี่คันเนี่ย
ดีมากเลยจ้า
ว้าย นี่ของบ้านเรานะจ๊ะ ของบ้านเรา
พาไปดูข้างบนดีกว่าข้างบน ลูกชอบไหมคะ
ชอบค่ะหนูอยากไปเล่นน้ำแล้ว
เหรอเล่นน้ำมาเหรอเล่นกับใครปะปีไหม
มาปีแต่มามีเป็นแมนอยู่
โอ้หมีเป็นเมนอยู่เลยเล่นไม่ได้ โอ้โหไหนหอมหน่อยหอมปีหน่อยเร็วปีพามาเที่ยวหอมหน่อยเร็ว
รอให้มามี ต้องรอให้มามีหายเป็นเมนก่อนมามีถึงจะเล่นกับเราได้
โอเคหอมปีก่อน โอ้หอมปีด้วยดิ ลูกรักลูกรัก นี่ก็ลูกรักคนนึงอ้วนชอบเลยใช่ไหมที่คานเยอะโอ้โหสบายเลยอ้วนชอบเลยเนี่ย ดูครับมามีลูกสาวถูกใจกันใหญ่เลยมีเอ้ย ถูกใจทั้งคู่อยากเล่นน้ำแล้ว
มีก็ถูกใจมาก
มีถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
ถ้าแบบปีจองห้องพักนะไม่ต้องห่วงครับว่า
โอเค
ยังไงก็ตรงปกแน่นอน
เดี๋ยวถอด
คือพี่อุ่นมีลูกเล็กมาด้วยไงก็เลยเอาคอกมาด้วยนะเนี่ยเราก็จะติดตั้งคอกตรงนี้ใช่ไหมมีเราก็จะติดตั้งคอกตรงเตียงนี้ คอก6 ฟุตไม่งั้นนะนอนไม่หลับแน่ๆเลยเพราะว่า
มีต้องติดตั้งข้อก่อน
ลูกคานตกเตียงแน่ๆงั้นแป๊บนึงนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีย่าง่วงไงเราจะได้เอามีย่านอน
ไปติดตั้งคอกก่อน
ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนสุดท้ายห้องที่5เพราะว่าเราจองแบบ5ห้องนอนไว้ ได้ปะเดี๋ยวไปเล่นน้ำแต่ว่าเดี๋ยวพาขึ้นไปดู ห้องนอนข้างบนก่อนปะออกมาเลยไม่ต้องใส่ ขึ้นบันไดเลยอ่ะเกาะราวบันไดค่ะ แล้วก็จับมือหมามีด้วยอันหนึ่ง เชิญค่ะ ไปจริงๆมันมีห้องนอนอยู่ข้างบนอีกห้องนึงลูก ไปค่ะ ช้านิดนึงนะคะเพราะว่า เรามากับลูกสาวค่ะ ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปค่ะ โอเค เดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะคะ อึ๊บ เชิญค่ะ โอเค นี่คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ แล้วก็วิว <laughs> เป็นดาดฟ้า นี่ค่ะ มีห้องน้ำในตัว ใช่ไหมอ่ะ โอเค มีห้องน้ำปกติเลย ห้องน้ำก็
มามี
ทั่วไป
มามีเรามาลงข้างล่างกันไหม
โอเค เอาไม่ได้ปอผมให้ทุกห้องนะคะทุกคนอะ ลงข้างล่างละ เดี๋ยวรอหมอมีก่อนใจเย็นๆเลยต้องรอหมอมี นี่ค่ะวิวจากด้านบนของบ้านเรา
อะไรเนี่ยโอ้โหเต็มชุด เตรียมเล่นน้ำ ไหนสระน้ำอยู่ไหนพาไปสิ
สระน้ำอยู่นั่น
อยู่นี่โอ้โหหน้าห้องนอนเราเลยครับนี่ สุดยอดอะไรนะ
แต่ห้องเราไม่มีสไลเดอร์เลย
ไม่มีสไลเดอร์ใช่ไหมบ้านอื่นมีบ้านเราไม่มี ดูนะทุกคนชีวิตพ่อบ้านนะครับ นั่งต่อคอกให้ลูก เนี่ย แล้วส่วนแม่ลูกนะดูเขา นะ ไปนั่งเล่นน้ำกัน สองคน ทำอะไรกัน
ทำอะไรคะบอกป๊าปีสิ
เล่นน้ำเหรอโอ้โห
โอ้เล่นได้แค่นี้รอป๊าปีเอาลูกลงอยู่ป๊าปีเร็วๆเลย
รอปีเอาลูกลงปียังต่อคอกไม่เสร็จเลยลูกเอ้ย
ใช่
ดู นี่แหละพ่อบ้านครับนั่งต่อคอกให้ลูก
1 hour later.
มาพามาดูสองพ่อลูก สองพ่อลูกเล่นน้ำ
เต่าเข้ามาแล้วโอ้โห
โอ้เต่าก็มา
อุ้ยฉลามยกขาหัว
ดูเด็กๆสนุกค่ะ โอ้เด็กๆสนุกค่ะ ระหว่างที่คนอื่นเล่นน้ำกันอยู่นั้นเราก็จะไปพาไปดูเด็กอีกคนนึงนะคะ พาไปดูเด็กอีกคนนึงนะคะ นู่น ไอ้อ้วนทำอะไรอ่ะ ดูไอ้อ้วนมันนอน ดูดิเอาคอกมาเองด้วยไม่งั้นนะลูกก็จะหล่นเตียง ไอ้อ้วน เมียจ๋า เมีย
ฮัลโหล ดูซิปะปีกับอ้วน
บอก
กำลังจะขึ้นรถไฟจิ๋ว
ก็มีผู้ปกครองนั่งด้วยปกปีก็นั่งกับ
ใช่แล้วต่อคิวที่ไหนอะซื้อตั๋วยังไง
ไม่รู้
มันในนี้เหรอนี่ไม่ใช่มีร้านกาแฟปะ โอ้
เรากลับมาเราไข่ไหม
10 บาท
นี่ไงอยากไข่ตู้ไหมวันนี้ว่า
ไข่ตู้ไหม
น่ารักอยู่นะขายอยากได้
โอ้อยากได้ LOL
อ้าวนี่ไงมี
เอามาไข
เอาละหมุนหมุนได้ไหมได้ไหม โอ้โหเก่งๆนี่
อุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย
เป๊ปหมู
ได้หมู ได้หมู
ไม่ได้ตัวนี้
เออไม่เป็นไรป่ะ ไปซื้อกาแฟกันทุกคนก่อนขึ้นรถไฟนะ หิวน้ำโอ้เย็นสบาย หาที่นั่งก่อน ราคาบัตรรถไฟเท่าไหร่
บัตรรถไฟจริงๆแล้วอ่ะมัน90 บาทแต่ว่าตอนเราซื้อตั๋วเข้ามามัน50
90 บาท
บาทใช่ไหมคะไอ้ตั๋วตรงนั้นนะเราสามารถนำไปเป็นส่วนลดได้แล้วก็เด็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยถ้านั่งตักผู้ปกครองก็คือไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วอย่างเชอริน3
ใช่
ขวบอ่ะพี่เขาก็ถามว่าจะเอาที่นั่งไหมถ้าเอาที่นั่งก็เสียเพิ่ม50แต่ถ้าไม่เอาที่นั่งก็ฟรี นั่งตักผู้ปกครอง
แล้วก็ ต้องรอรอบตามสีรถไฟด้วยนะ
ตามสีของเราคือสีฟ้าเราก็ต้องรอรอบเรา
สีฟ้ารออีก 2 คิว เราเลยมากินกาแฟก่อนนะทุกคน ไปซื้อกาแฟก่อน อันนี้สั่งกาแฟได้ไหมครับ เอาอเมริกาโน่ครับ ไม่หวานเลยนะครับ ขนมเยอะแยะนะทุกคน รอกาแฟก่อนทุกคน หิวกาแฟ ขอบคุณครับ ได้มาแล้วรอกาแฟก่อนนะ วันนี้คนเยอะมากทุกคนเป็นวันหยุดยาวไง ที่นั่งก็ไม่มี เราจะไปนั่งไหนได้เนี่ย หาดูก่อนนะ แต่บรรยากาศดีอ่ะถ้าคนไม่เยอะก็น่าจะแจ่มเลย เนี่ยดูดิครับเต็มหมดเลยทุกคน ไม่มีที่ว่างเลย เราจะไปนั่งไหนดีเนี่ย เรากับอ้วนเนี่ย โอ้ได้แล้วได้กาแฟแล้วกาแฟได้แล้ว ไวอยู่นะ รับกาแฟครับ ครับใช่ไหมครับ ครับ โอเค โอ้ย นั่งก่อน
นั่งตรงนั้นแหละ
โอ้ย ไง ได้ที่นั่งกับอ้วนแล้ว คนเยอะไหมที่รักวันนี้ เยอะมากเยอะมหาศาล นี่โอ้ไงลูกได้อะไรลูก ได้เลยคะ ดูซิได้อะไร หมูน้อย กะอะไรอีกกะอะไรอีก LOL โอ้โหไหนดูซิหมุนโชว์หน่อยมันมีอะไรลูก ตุ๊กตาข้างในใช่ไหม โอเค โอ้
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
แต่มัน แต่เราแก่แล้วมันก็มี
เดี๋ยวแกะก็มีใช่ไหมโอเค โอ้ยนั่งรถไฟแล้วเชลินลูก เชลิน นั่งรถไฟแล้ว เดี๋ยวรถไฟจะออกแล้ว เห็นไหมผู้ใหญ่ก็ตื่นเต้น สนุกแบบเด็กๆได้นะครับอ้วนก็นั่งด้วยเนี่ยนั่งตัก เห็นไหมเด็กนั่งตักนะครับ
เราจะไปกันแล้วนะ
โอ
โอ้เราจะไปกันแล้วนะคุณย่า
้ เมื่อกี้ลูกบอกว่าน้ำลายพุ่งเลยไม่ใช่นะไอ้น้ำ บอกว่าน้ำลายพุ่งเลย ปูนปูน Let's go ไปแล้ว
กับใครอีกคะ LOL เหรอ LOL
โอ้ ก็ดีนะ นั่งรถไฟไม่ร้อนครับ อากาศร้อนแต่ไม่โดนแดดอ้วนสบายไหมอ้วน
ข้างหน้าเป็นบ้านป้าหญิง
เป็นไงอ้วน อ้วนโอเคไหม
มองได้อย่างไรจ้า
โอ้คำฝั่งนี้น่ารักจัง แต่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  โอ้ยจะผ่านราวมาแล้ว ผ่านราวกั้นมาแล้วจ้า ชอบไหมลูกเชลิน
ลูกบอกดอกไม้เขาสร้างขึ้นมา
ใช่ โอ้โห อุ้ยมีลาบูบูด้วยเชลินลาบูบู ลาบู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  ลาบูบู เห็นไหมผู้ใหญ่ก็ร้องได้
ผีเสื้อ
เพลงมันหลอนติดหู
เดี๋ยวเราก็เลยนะคะ
แต่แล้วก็มี
คลิปอีกอันหนึ่ง
จะได้ยินหรือเปล่า
คลิปเที่ยวเขาใหญ่ อะไรเอ่ยโอ้มีสระน้ำ
พักไงปะปี
อ๋อที่พักเหรอเนี้ย
บ้านพักนะที่เนี่ยพักได้นะป้าหญิง
อ๋อนี่คือบ้านพักนะทุกคน
เนี่ยห้องพัก
น่าพักที่นี่นะเนี่ย มีสระว่ายน้ำด้วยสไลเดอร์
มีสไลเดอร์ด้วยอ่ะ
เห็นไหมทุกคนนะ
ไม่ได้หรอกมัน
เนี่ย ที่นี่นะเขามีที่พักด้วยนะน่าพักมาก บรรยากาศดีด้วยไม่ต้องรีบตื่นเช้าก็เที่ยวได้เพราะว่าเราพักที่นี่เลย
ย่าค่ะย่า
ไม่ต้องนั่งรถมา เฮ้ยข้างหน้านั่นข้างหน้านั่น
เข้าปากไดโนเสาร์แล้ว
ไดโนเสาร์ทุกคน ไดโนเสาร์ โอ้ยไม่ใช่ไดโนเสาร์มันคือมังกร
อ๋อมันคือมังกรนะ
มันคือมังกร
จะเลี้ยวเข้าป่ามังกร
ว้าว บู อะไรลูก ออกแล้วออกแล้วสั้นๆ
สั้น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 ออก
ออกแล้วลูก ลูกตกใจมังกร
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์โอ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้วลูก
โอเคลูก
ตกใจมังกร
โอเคออกมา
ลูกจากเลย ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ บ๊ายบาย นี่ไง มังกรตัวนี้แหละที่ทำลูกฉันร้องจาก
สงสัยสมจริงจัด
โอ้
เขาสร้างให้เรา
บ๊ายบาย ก็จะเป็นแบบวนสั้นๆนะครับประมาณสัก
นี่
5 นาทีได้
photo taking area ก็
แล้วเราก็กลับมาที่เดิม
สำหรับถ่าย
กลับมาแล้วจ้าที่เดิม
เรากลับมาแล้ว
ดู ผลจากการขึ้นรถไฟ เลยให้ปรับปีอุ้ม คราวนี้เลยงานหนักเลยคราวนี้ เป็นไงมันลูกกลัวรถไฟใช่ไหม ใช่ไหมเมื่อกี้เราเข้าไปปากอะไรปากมังกรชิ้นจากเลยใช่ไหมลูก ไม่ของทำขึ้นลูกมันมืดไง พอมันมืดครับลูกเลยไม่ชอบ ร้อง เราก็เข้าไปดูด้านใน ด้านในเป็นสวนนะ ก็เป็นสวนเล็กๆนะทุกคน ไม่ใหญ่มากแต่โซนเขาว่ามีหลายโซนอยู่นะ เนี่ยธรรมชาติร่มรื่น เห็นไหม แดดก็กำลังดี ตรงนั้นมีบันไดสีให้ถ่ายรูป ใครชอบถ่ายรูปน่าจะชอบนะ มีลาบูบูด้วย แล้วก็นี่ บันไดสายลุง สีสัน ไปยืนแอคสวยๆนะบนบันได Take a view take a view แล้วก็ตรงนี้เป็นบ้านพัก แต่ห้ามเข้านะ เขาให้เข้าเฉพาะคนพักนะครับ เนี่ย
อันนี้โซนที่พักเหรอ
สงวนสิทธิ์เฉพาะผู้เข้าพักเท่านั้นนะ เราเลยเข้าไม่ได้นะครับ
ไง
นี่มีบอลลูนด้วยชิงช้าด้วย
มีชิง
เห็นไหม
สลินดูไข่ไดโนเสาร์ดิที่มันแตกเห็นปะเขาสร้างขึ้นมาไปดูปะ
ไปดูไข่ไหม
ไปปะ
ซึมไปเลย พอเจอมังกรซึมไปเลยทุกคน
ปอปี้ถ่ายบอลลูนให้เขาด้วยเดี๋ยวถ่ายให้ย่าก่อนนะ
ถ่ายให้ย่า
โอเค หนึ่งสอง
ซ้ำ
สาม
มีไข่แตกด้วย เห็นไหม แล้วก็มีชิงช้าตรงนี้ครับ คือจุดถ่ายรูปเยอะอยู่นะ พูดว่าถ้าเกิดใครชอบถ่ายรูปก็ โอเค แต่วันนี้คนเยอะไง คนนี้คนเยอะมาก หมดแล้ว มีแค่นี้นะครับ ที่เราเดินได้ ที่เหลือจะเดินไม่ได้แล้วจะเป็นของผู้ที่เข้าพักนะ ถ่ายรูปให้คุณภรรยาก่อน รูปไหนรูปไหน
นี่ไง
มา ถ่ายนะ หนึ่งชินลูก ชินคะ
มาลูก
หนึ่งสองสาม เอาวิดีโอเฉย หนึ่งสองสาม โอเค อ่ะ ฮัลโหล กลับมาที่พักแล้วจ้าร้อนมาก อ้วน ว่าไงอ้วน อ้วนโอ้โหน้ำลายไหล น้ำลายไหล โอ้โอ้โอ้ เมามัน ที่กว้างใหญ่ เอาเลยลูกเอาให้เต็มที่ เอาให้เข่าด้านไปเลยลูก มามี
นี่ไปเอาขวดนมชูรสมาไว้ให้ลูกด้วย
มี ลูกมาหา เป็นไงมามีไปเที่ยวเมื่อกี้
ลูกไม่จอยดิมันร้อนอากาศร้อน
ร้อนมากคนเยอะมากตอนนี้ครับเราก็เลยกลับมาที่นี่ครับที่บ้านแสนสุขของเราซื้อข้าวมากินนะ ไม่ได้กินที่ร้านด้วยนะเพราะนั่งที่ร้านก็ร้อนซื้อกลับมากินที่บ้านนะทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นข้ามีโอกาสนะอาจจะไปคาเฟ่อีกเพราะว่าใกล้ๆเรามีคาเฟ่ใช่ไหมที่รัก น่าไปนะธรรมชาติดีด้วยแค่ประมาณ
ใช่
2-3 โล
ชื่ออะไรวะฮารูดอทเหรอเฮ้ยชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่รู้อ่ะน่าไปเหมือนกันโอเคเชดินลูก เมื่อกี้เป็นไงลูกร้อนหรือเปล่า
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนอะไรเราเดี๋ยวดูจะดูไข่ไหม
ไปปะ
ขายบลูแม่ทุกทาง
แใช่ไหมที่ได้ขึ้นรถไฟอะร้อนไหม
ร้อน
ร้อนไม่ชอบเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเย็นนี้เราไปเล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหม
เล่นน้ำ
ก็เดี๋ยวตอนเย็นครับพี่หวนว่าที่พักเนี่ย มันจะมีที่ ปิ้งย่างให้ด้วยเดี๋ยวเราจะไปซื้อของปิ้งย่างครับมาปิ้งย่างกินที่บ้านนะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง อาบน้ำเสร็จแล้วจะอ้วนก็อาบน้ำแล้วปาปี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วถึงเวลา party time นะครับ ช่วงเย็น บรรยากาศ นะ ยามเย็น เราก็ซื้อของมาปิ้งย่างครับว้าเสียงดนตรีดังมากเห็นไหม นี่คือ ชายฉกรรจ์นะครับ กำลังปิ้งย่างกันใหญ่เลย
ทำร้ายร่างกายหมูอยู่
ใช่ไหมโอ้โห
แผนกย่างไว้ใจได้แต่ว่าคนปรุงนี่เค็มหน่อยวะ
ไว้ใจได้ไว้ใจได้ ใช่ใครปรุงอ่ะ
ตอนนี้เกลือหก
อ๋อ
เกลือ
เค็มเกินไป
ไม่มีน้ำปลาเลยใช้เกลือ
อ๋อย่างปลากับเกลือพร้อมกันแล้วก็ย่างหมูด้วยก็เลยเค็มเลย ว่าคืนนี้นะใครไปก่อนนะครอบครัวไหนหายไปก่อนนะรับผิดชอบด้วย ใครไปก่อนนะ เมื่อคืนครับ3 ทุ่มสลายโตหมดเลย มานั่ง พูลวิลล่ามาพักกันโห3 ทุ่มหายเงียบกิ๊บ ตรงนี้ไปกลับก็ได้นะถ้าเกิดไปไวขนาดนั้น เข้ามาในบ้านครับ อันนั้นข้างนอกแผนกย่างแผนกปิ้งครับข้างในนี่คือแผนกกินนะโอ้ ช่วงเวลาอะไรเชลินบอกสิ party time
Party time
ดังๆหน่อย party time
Party time.
เอามา เห็นปะนี่แหละเรียกว่าความสุขเล็กๆน้อยๆนะ มาเรียกว่าสังสรรค์ครอบครัว feel ดี feel ดี มาชาร์จพลังนะทุกคน หนีจากเขาเรียกความเหน็ดเหนื่อยในกรุงเทพนะแล้วก็ มาเนี่ยแหละมาชาร์จพลัง ดูครับคนเยอะมากนะ รถข้างนอกนั้น โอ้โหดู รถติดเลยจ้า ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Chocolate Factory นะครับคนเยอะมากวันหยุด เรามาเที่ยววันหยุดยาวนะ คนนี้ไม่ต้องพูดถึง ตอนแรกครับจะไปอีกคาเฟ่หนึ่งนะ คนเยอะมาก ไม่มีที่ว่างเลยจ้าที่จอดยังไม่มี อรุณสวัสดิ์นะเช้าวันที่3ครับวันกลับนะ ตื่นสายเลยแล้วก็จะมาซื้อของฝากครับที่ไร่สุวรรณ นี่ เรามาซื้อของฝากที่ไร่สุวรรณ
ดูดิป้าหญิงได้ของเต็มเลย
โหได้ของเต็มเลยยังไม่ได้เลย
น้ำนมข้าวโพดไม่ได้นะเขาบอกว่าบ่ายสอง
ไปอะอะไรนะ
บ่ายสอง
น้ำนมข้าวโพดหมด ได้บ่ายสอง เรามาซื้อไม่ทันนะทุกคน อดกินน้ำนมข้าวโพดเนี่ย เขาต่อแถวกัน ส่วนเราอดจ้ะเอาเป็นว่านะครับทริปนี้นะก็จบด้วยประการฉะนี้นะครับเจอกันใหม่ทริปหน้าบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย